แตงโมนิดาโพสต์ภาพคู่กับน้องอีสเตอร์ สวยขึ้นมากๆค่ะสำหรับสาวแตงโมภัทรธิดา หรือนิดาศัลยกรรมอะไรมาบ้าง พร้อมกับย้อนดูพัฒนาการงาม แตงโมภัทรธิดาเป็นดาราสาวอีกหนึ่งคนที่กล้าออกมายอมรับแบบมั่นๆว่า เธอนั้นทำศัลยกรรมค่ะ ซึ่งเธอจะเคยทำอะไรมาบ้าง กว่าจะสวยเด้งและมั่นใจได้ขนาดนี้ตามมาย้อนดูพัฒนาการความสวยของเธอกันเลยค่ะ หากจะพูดถึงการทำศัลยกรรมของดาราในวงการบันเทิงไทย น้อยคนนักที่จะกล้าออกมายอมรับว่าตนเองนั้นผ่านการทำศัลยกรรมมาแล้ว ทั้งนี้ก็ยังมีดาราอีกจำนวนหนึ่งที่กล้าทำก็กล้ายอมรับ แถมยังเปิดเผยแบบหมดเปลือกอีกด้วยว่าเธอนั้นทำอะไรมาบ้าง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสาวแตงโมภัทรธิดาค่ะซึ่งหากย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ หลายคนคงจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า เธอนั้นเคยประสบอุบัติเหตุรถคว่ำมาก่อน ซึ่งในตอนนั้นทำให้ใบหน้าของเธอเสียโฉม จนต้องพึ่งการทำศัลยกรรมใบหน้าใหม่ทั้งหมด เพื่อทำให้กลับมาสวยเป๊ะอีกครั้งหนึ่งค่ะ และตั้งแต่นั้นมาก็ดูเหมือนว่าเธอจะยิ่งสวยและมีพัฒนาการความเซ็กซี่ที่มากขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุด เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สาวแตงโมก็ยังได้ออกมาเปิดเผยอีกว่า เธอเพิ่งจะบินไปฉีดโบท็อกซ์ที่ประเทศเกาหลีมาหมาดๆเลย ซึ่งเห็นผลได้ชัดเลยว่ายิ่งนับวันสาวคนนี้เธอก็ดูสวยเป๊ะมากขึ้นล่ะค่ะ จะสวยวันสวยคืนขนาดนี้ลองมาย้อนชมภาพกันสักนิดนึงว่า ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเธอทำอะไรมาบ้างแล้ว และมีพัฒนาการความงามมาไกลได้ขนาดไหนคะ มีอยู่ในช่วงหนึ่งที่สาวแตงโมนั้นหน้าบวมจนโดนทักไม่สนคนมองเสพติดศัลยกรรมขอยืดความสวยถึงอายุเลขสี่แอบตกใจอยู่ไม่น้อยเมื่อได้เห็นหน้าของนักแสดงสาวอย่างแตงโมนิดาค่ะ ที่มาปรากฏตัวต่อหน้าสื่อมวลชนด้วยใบหน้าที่ดูบวมๆผิดปกติ งานนี้จึงไม่พลาดที่จะสอบถามเจ้าตัวว่าสาเหตุที่รูปหน้าเป็นแบบนี้เพราะอะไร เธอก็ยอมรับและเผยให้ฟังว่าเธอได้ไปฉีดไขมันมา เนื่องจากก่อนหน้านี้ใบหน้าของเธอดูตอบลงไปมาก ซึ่งตอนนี้ยังไม่หายดี ทุกอย่างเลยดูไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่ พร้อมกับบอกว่าไม่สนหากใครจะมองว่าเสพติดศัลยกรรม แต่จุดประสงค์ที่ทำให้เธอนั้นอยากจะเสริมบุคลิกและทำให้ความสวยอยู่กับเธอได้นานที่สุด เธอก็ยอมแลกด้วยทุกอย่างแหละค่ะ ส่วนในเรื่องหนุ่มรุ่นน้องอย่างนิกคุณาทิพย์ ตอนนี้ความรักก็ยังคงหวานชื่นเหมือนเดิมล่ะค่ะล่าสุดวันนี้สาวแตงโมนิดาได้โพสต์ภาพที่มีแมสสีดำปิดหน้าและที่สังเกตนั่นก็คือดังใหม่ล่ะค่ะ โดยมีแคปชั่นว่าได้รับการตรวจสอบแล้วเกาะดีๆ ลูกลิง ระวังดังใหม่ของมีด้วย เรามาชมกันเลยดีกว่าค่ะว่าดังใหม่ของสาวแตงโมจะสวยขนาดไหนค่ะ